แฟนๆ Coreball Cafe ครับ ช่วงปิดซีซั่นอย่างนี้นะฮะ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์คือสิ่งที่คนดูบอลอย่างเราโหยหาแล้วครับ และก็มาแล้วครับ วันนี้ออกสตาร์ทแล้วครับสำหรับศึกฟุตบอล U21 ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบสุดท้ายนะฮะ ปีนี้ฮะสโลวาเกียเป็นเจ้าภาพนะฮะ เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ 11 คือวันนี้นะฮะ ไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนครับ 2 อาทิตย์กว่าๆก็ยังดี <laughs> ยังดีกว่าไม่มีอะไรดูสนุกแน่นอนนะฮะ รอบสุดท้ายเนี่ยมีทั้งหมด 16 ทีมนะแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะฮะ กลุ่ม A ครับ สเปน อิตาลี โรมาเนีย และสโลวาเกียเจ้าภาพนะฮะ กลุ่ม B สาธารณรัฐเช็ก อังกฤษ เยอรมนี สโลวีเนียครับ กลุ่ม C ฝรั่งเศส โปรตุเกส โปแลนด์ และจอร์เจีย กลุ่ม D Dog ครับ เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ฮอลแลนด์ และยูเครนนะสเปนเป็นเต็งหนึ่งร่วมนะฮะ ร่วมกับเยอรมนีฮะ1จ่าย 4 อังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นเต็ง 3 ร่วมกันครับ 2 จ่าย 9 ฮอลแลนด์ครับ 1 จ่าย 7 เป็นเต็ง 5 อิตาลีเป็นเต็ง 6 ครับ 1 จ่าย 8 และโปรตุเกสเป็นเต็ง 7 1 จ่าย 10 ที่เหลือครับ ไม่ต่ำกว่า 33 ต่อ 25 ต่อก็มีครับพวกเดนมาร์กอะไรพวกเนี้ยฮะ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสกันที่ 7 ทีมตัวเต็งเนี่ยฮะ ทั้ง 7 ทีมนี้มีโอกาสไปถึงแชมป์ได้ทั้งหมดที่เหลือเราต้องถือว่าเป็นม้ามืดแล้วนะฮะ อังกฤษฮะมาในฐานะแชมป์เก่า เมื่อปี 2023 ฮะเร็วเลยนะ 2 ปีละ ในรอบชิงชนะเลิศลีคาสลีฮะพาทีมอังกฤษชุด U21 นะฮะเป็นแชมป์นะด้วยการล้มทีมชาติสเปน 1-0 ในรอบชิงนะฮะก็ได้แชมป์ 3 สมัยอังกฤษเคยได้เมื่อปี 1982 1984 และ 2023 นะฮะซึ่งชุดที่ชนะสเปนเมื่อ 2 ปีก่อนที่มีลีคาสลีเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยวันนั้นนะฮะ 11 ตัวจริงนะฮะโอ้โห แต่ละคนนี่โหดๆทั้งนั้นนะฮะเจมส์ทราฟฟอร์ดนะเป็นผู้รักษาประตูกองหลังนะฮะมีแม็กซ์แอรอนลีวายโควิลเทเลอร์แฮร์วูดเบลลิสและเจมส์การ์เนอร์นะฮะกลางนะฮะมีเคอร์ติสโจนเอมิลสมิธโล อังเคลโกเมส โอ้โห ครบเครื่องจริง และดูตัวเข้าทำนะฮะ โคพาเมอร์ มอร์แกน กิฟส์ไวท์ แอนโทนี กอร์ดอนนะฮะ สุดยอดเลยครับ แล้วตัวสำรองที่ใช้ในวันนั้นนะฮะ โนนี่ มาดูเอเก้ คาเมลอน อาร์เชอร์ โอลิเวอร์ สคิป ฮาวิเอลเลียตนะฮะ ทอมมี่ ดอย ฮาวิเอลเลียตเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในรอบคัดเลือกคราวนี้ซะด้วยนะฮะ อังกฤษยังมีลีคาสลีให้เป็นผู้จัดการทีมอยู่ หลังจากเคยขึ้นไปทำชุดใหญ่ขัดตาทัพนะฮะ ก่อนที่ทูเคิลจะมารับงาน ก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม B นะครับร่วมกับเต็งหนึ่งร่วมอย่างเยอรมนีนะฮะสาธารณรัฐเช็กและสโลวีเนีย ก็ในแมวดูแล้วมีเยอรมันเป็นก้างขวางคอเท่านั้นฮะเช็กกับสโลวีเนียยังไม่เท่าไหร่ก็อังกฤษก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้นะฮะโดยผู้เล่นสำคัญสำคัญนะในชุดนี้อย่างกองหลังก็จะมีติโนลิฟลาเมนโตนะฮะจาเรลคอนซ่าเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลนะครับกองกลางฮะโจ๊บเบลลิงแฮมฮะน้องของจูดเอเลียตแฮนเดอร์สันนะฮะเจมส์แม็กเอทีอาร์ชีเกรฮะของสเปอร์นะครับแจ็คฮินเชลวูดครับของไบรตันกองหน้าครับใช้ได้เลยนะฮะโอมารีฮัตชินสันอาวีเอเลียตเอธาน เอ็นวาเนลี่ เจ สแตนฟิลด์ โจนาธานโบร พวกนี้ฮะ เราจะรอลุ้นกันครับว่าอังกฤษชุดนี้ดีพอที่จะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนวันนี้ฮะออกสตาร์ทนี่มี 4 คู่นะแมวมองมาที่ 3 คู่นี้ครับ U21 ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะฮะ มองว่า สเปนนะจะชนะสโลวาเกียครับ อิตาลีจะชนะโรมาเนีย และโปรตุเกสจะมีแต้มในการเจอกับฝรั่งเศสครับผม